อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแก้วมังกรนะคะ ที่เราจะเพาะ เพาะชำต้นกล้ามันนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าเฉือนเนาะ เฉือนด้านข้างนะคะ ด้านข้าง ข้างนี้นะคะ สี่สิบห้า องศาให้เห็นมัน ให้เห็นตรงแกนกลางมันเนี่ยค่ะ เพราะรากมันจะออกตรงเนี้ย แล้วเราก็แช่ด้วย น้ำ เครื่องดื่มชูกำลัง จะเป็น เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ หรืออะไรก็ได้ ผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็เราก็แช่ไว้สัก ยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เอามาปักลง ลง ดิน ซึ่งจะเป็นดินปนทรายนะคะ เขาจะอยู่ได้ในที่ ร้อน อากาศร้อน ไม่ต้องรดน้ำเขา เขาก็อยู่ได้ อันนี้เราจะเพาะเป็นต้นกล้าไว้นะคะ เดี๋ยวพอรากมันงอก อันนี้จะเป็นถุงพอดี ถุงมันไม่พอนะคะ เจี๊ยบก็เลยต้อง ใช้แบบนี้ แล้วก็รดน้ำเขา อันนี้ที่บ้านจะมีไก่เยอะนะคะ ก็จะมีไก่มากวน ก็ไม่เป็นไรค่ะ อยู่กันก็พึ่งพาอาศัยกันเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นต้นตะขอนะคะ ที่เจี๊ยบปลูกเขาไว้นานแล้วเป็นสิบสิบปีแล้ว อันนี้เราจะมาปลูกเขาไว้ตรงนี้ชำไว้ตรงนี้เพื่อที่จะให้เขาเลื้อยขึ้นไป บนต้นตะขอต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วด้านนี้ก็จะเป็นแปลงผักนะคะ ผสมผสาน ในนี้ก็จะมี ชะอม สารพัดอย่างที่เราชอบทานนะคะ นี่ก็จะเป็นผักสลัด ผักสลัดนะคะ ที่เพิ่งจะแยกมา มีหลายๆอย่างอยู่ในนี้ ดอกมงดอกไม้จิงจูฉ่ายก็มีนะคะ แล้วก็ยังมีอีก อีกหลายๆอย่างที่ นึกชื่อไม่ออกอะค่ะ พริก หอมแบ่ง ตะไคร้ อะไรพวกเนี้ยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะ ถั่ว ถั่ว ถั่วฝักยาวกำลังงอกเลย กำลังโตเลย แล้วก็จะมีถั่วพูอยู่ด้านนู้น ก็จะมีแปะ แปะกง นั่งตกปลา ก็เอามาแต่งสวนให้มันน่ารักน่ารักดี แล้วก็เวลาที่เราแบบ เบื่อเซ็งๆเหนื่อยๆ เราก็มามองแปลงผักของเรา เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเออ ดีเนาะ มีความสุข อันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ยังต้องทำอีกหลายๆอย่างเยอะมาก แต่ค่อยๆทำ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อันนี้จะเป็นแปลงเล็ก ซึ่งที่เจี๊ยบเพาะชำไว้ทั้งหมดน่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะเอาไปลงแปลงใหญ่ พื้นที่ประมาณสองไร่กว่า ก็จะทำเป็นเกษตรผสมผสานนะคะ ก็จะมีทั้งเลี้ยงไก่ไข่ มีแก้วมังกร มีปลูกฟักทอง แล้วก็จะเอาไผ่ซางมูลมาลงด้วยค่ะ อนาคตนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะมาอัปเดตให้ดูว่าแก้วมังกรของเรามันจะงอกกี่ต้น มันจะเดินรากได้กี่ต้นนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะลงแปลงใหญ่เมื่อไหร่นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ ดอกบัว ดอกบัว มีดอกบัวด้วย วันนี้บัวออกดอกนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ลากันด้วยน้องบอล น้องบอล ไปแล้วค่ะ ไว้พบกัน อี พี หน้านะคะ